โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครนะครับ จากตู้ Z นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับน่าจะชื่อว่าเทพศิวะนะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวนี้เป็นธาตุไฟนะครับ แล้วก็ติด burn ด้วยนะครับ ตัวละครนี้นะครับก็หาได้ง่ายๆเลยครับ จากตู้ Z นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะ boost attack นะครับอ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ boost โจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้นะครับจะเก่งหรือไม่นะครับ โอเคเราไปดูกัน โอเคนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ค่าวางเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อย นะครับผมนี่เลย อ่านี่ครับประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าตัวนี้นะครับน่าจะมีสี่แขนนะครับ โอเค ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ก็ไม่เคยดูนะครับ โอเค ก็นะครับ damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับ วินาทีในการโจมตีอยู่ที่ สี่ วินะครับ ระยะ สี่สิบ โอเค เดี๋ยวเรามาดูท่าแอนิเมชันกันโอเคครับ การพุ่งเข้าไปต่อยนี่นะครับ นี่นะ พุ่งเข้าไปต่อยแต่รู้สึกว่าเหมือนเอฟเฟกต์มัน เออยังอยู่กับตรงนี้อยู่จริงๆ เอฟเฟกต์น่าจะอยู่ตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่นะ เหมือนเอฟเฟกต์มันยังติดอยู่ตรงนี้อยู่นะ จริงๆผมคิดว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ น่าจะอยู่ตรงที่มันตีนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับท่าแรกเนาะ อัพขั้นแรกนะครับ ใช้เงินจาก สี่หมื่นสี่พัน นะครับ damage จาก สองหมื่นสองพัน นะครับ เพิ่มเป็น ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ damage จาก ห้าแสน นะครับ เพิ่มเป็น หนึ่งล้านนะครับ ระยะนะครับจาก สี่สิบ เพิ่มเป็น หกสิบ นะครับ โอเค วงก็จะกว้างขึ้นละ ก็ตัวนี้นะครับก็จะตีเป็น Circle เอ โอ อี นะครับ ผมลืมบอกไปเลยนี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนการ warp มาต่อยหรือเปล่า นี่ครับ warp warp แล้วก็ต่อยนะครับ ประมาณนี้เนาะ นี่เลย โอเค อัพขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับ damage จาก หนึ่งล้านเพิ่มเป็น สองล้านนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะครับ damage จาก สองล้านเพิ่มเป็น สามล้านนะครับ ระยะจาก หกสิบ เพิ่มเป็น แปดสิบ นะครับ ก็จะมีท่าใหม่นะครับ แล้วก็จะติด burn แล้วนะครับ ติด burn เนี่ยก็จะติด burn เจ็ด ครั้งนะครับ ใน สิบสอง วิเนาะ นี่ครับ นี่เหมือนเอฟเฟกต์มันยังติดอยู่กับตรงนี้อยู่นะ เอฟเฟกต์มันไม่ไปด้วยนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ มันจะเหมือนใช้เท้าเตะนะครับ โอเคดูอีกรอบ นี่เหมือนใช้เท้าเตะเอานะครับ ตัวนี้ นี่เลย ก็ติดเผาด้วยนะครับ ก็ติดเผาทีละ สามล้านนะ แล้วก็ติดอีกเจ็ดอีกเจ็ดครั้งนะครับ โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ สิบ ล้านนะครับ damage จาก สาม ล้านเพิ่มเป็น สิบ ล้านนะครับ ระยะ แปดสิบ เพิ่มเป็น หนึ่งร้อย โอเคครับ ก็ระยะนะครับค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ แต่วงค่อนข้างที่จะเล็กไปหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ ก็ตัวนี้มันจะเป็นตัวตีสี่วินะครับมันตีติดเผาด้วยนะครับมันก็ จะโกงตรงที่มันเผานี่แหละครับผม โอเค ก็ตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่เลยก็จะเตะ โอเคนะครับ damage ตอนนี้ครับอยู่ที่สิบล้านนะครับ buff ไปเลย damage อยู่ที่สามสิบห้าล้านนะครับผม โอเคก็สี่วิตีทีละสามสิบห้าล้านเนาะ ก็ถือว่าก็ใช้ได้อยู่นะ โอเค ก็วางได้แค่ตัวเดียวด้วยนะครับตัวนี้นะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัว จากตู้ Z นะครับนี่โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ